โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน ROM 2.0 เช่นเคยครับ วันนี้ครับเป็นรายการที่มีชื่อว่าชี้ช่องรวยนะครับ จะเป็น รายการที่เรานะครับสามารถเอาขยะนะครับบอสหรือว่าขยะที่เราดองไว้เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นอาวุธที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ถึง 7,000 sub แล้วก็จะได้มาแจกรางวัลกันนั่นเองนะครับ โอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก่อนอื่นนะครับก็ วันนี้เราจะมานำเสนอ นะครับ อาวุธชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นของนินจานั่นเองนะครับ นั่นก็คือ นะครับเจ้านี่เลยนะครับ จริงๆอ่ะมันสร้างในสมุดคู่มือได้นะครับ ก็แล้วแต่คนสะดวกนะ Wind Demon Shuriken นะครับ ก็ใช้ไอเทมประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ Orcish Voucher นะครับ 30 อัน ใช้ Scale Bone นะครับ 25 อันนะครับ ใช้ตาออกหรือว่าHeroic Emblem นะครับ 4 อัน ใช้เป็น Necklace of Wisdom นะครับ 350 อันนั่นเอง และใช้เงิน 10,000 นะครับ ในการ craft นะครับ โอเค ไป เราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้นะครับของในตลาดนะครับ ราคาอยู่ที่ 570,000 นะครับ ก็ถ้าใครมี ขยะอะไรดองไว้ก็จัดการครับ เอามาทำ เป็นเจ้าดาวกระจายได้เลยนะครับผมโอเค อย่างเช่นผมนี่ผมผลิตมาแล้ว1อันใช่ไหม ทีนี้ปึ๊บ เรามาดูกันว่าเรา ทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ เราสามารถอัปเกรดนะครับอัปเกรดก็จริงๆมันไม่ได้อัปเกรดอะไรมากมายนะครับ ก็จริงๆอ่ะเวลาเราผลิตขึ้นมาเราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเอาไปโยนเข้ากับ ตลาดได้เลยนะครับไปดูดีกว่าว่าตอนนี้ความต้องการของตลาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มีเยอะไหมนะครับ ตอนนี้ครับ ขายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหลือนี่จะเป็นเซตที่2นะครับ ก็คือมีคนเริ่มโยนแล้วนะครับสำหรับใครที่นะครับสนใจในการที่จะ ดองขยะนะครับ ใครมีขยะดองไว้นะครับ ก็สามารถดูรายการนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ารายการเรานี่จะเป็นแบบว่า เอาขยะบอสต่างๆเนี่ยเอามาย่อยนะครับ เอามาย่อยเป็นพวกอาวุธเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ เอาไปขายให้ได้ง่ายๆนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะหาตังค์โดยที่แบบว่าไม่ต้องไปฟาร์มไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถดูรายการนี้ไว้ได้เรื่อยๆเลยนะ จริงๆเราจะมีอะไรพิเศษพิเศษอัปเดตมาเรื่อยๆแหละ ก็รอติดตามดูได้นะครับ ก็ อย่างที่เราอธิบายไปครับว่ารายการเรามี2แบบนะครับ เราจะมีชี้ช่องรวย ก็อย่างที่บอกครับว่าเอาไว้สำหรับ นักดองขยะนะครับ ว่าตอนนี้เอ้ยของนี่ขายออกง่าย ก็ให้ทุกคนทำมาแล้วมาขายนะครับ อีกอันนึงคือไม่เลือกฟาร์มไม่อยากจน ก็คือจะพาทุกคนไปดูนะครับ ไปดูว่าเฮ้ย ตอนนี้ของอะไรน่า ทำ ไม่ใช่หน้าฟาร์มนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของอะไรเป็นที่ต้องการของตลาดก็ลองไปดูนะครับ ก็ อย่างที่ชื่อรายการบอก <laughs> ไม่เลือกฟาร์มไม่ยากจนเว้ยจริงๆคือถ้าใครสะดวกที่ไหนก็ฟาร์มที่นั่นนะครับ ก็ ดูไว้เป็นทางเลือกในการฟาร์มนะครับเบื่อก็มาที่นี่ก็ได้นะครับ ไงก็ถ้าใครมีที่ไหนมาแนะนำหรือว่าใครมีอะไรแนะนำก็สามารถเขียนไว้ในใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน